นี่ก็อยู่บนรถนอนปรับอากาศของขบวนรถเร็ว 172 นะครับ โดยสารจากบ้านโป่งเข้ากรุงเทพราคา 197 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเป็นอัตราที่มีส่วนลด สำหรับ การเดินทางรถนอนช่วง ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับถึง 18 นาฬิกา หาก ขบวนรถที่มีต้นทางปลายทางอยู่ในช่วงเวลานี้ ตามตั๋วที่ผู้โดยสารซื้อนะครับ ก็จะ ไม่คิดค่าเตียงนะครับ จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะครับ ปรับเป็นที่นั่งให้แล้ว ไม่ได้ผ้าห่มกับหมอนนะครับ แต่ก็ได้ราคาที่ถูกลง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการโดยสารรถไฟ